สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ศาลปู่ตาจำปานวงค่ะ ศาลปู่ตาจำปานวงที่ให้โชคช่องเขยอีสานใต้มา5งวดแล้วค่ะ รอบนี้คือ5งวดแล้วค่ะ วันนี้ก็มาขอโชคต่องวด ตอนนี้เขยอีสานใต้กำลังเตรียมของเซ่นไหว้เนาะค่ะ แล้วก็จะได้ขอโชคขอลาภร่วมกัน เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะศาลก็เลย มีกิ่งไม้ใบไม้เนาะค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดศาลก่อนค่ะ แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคำแก้วค่ะ
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ศาลปู่ตาจำปานวงค่ะ ที่สถานที่ตรงนี้ก็ให้โชคให้ลาภกับเราตลอดค่ะงวดที่ผ่านมาก็จุดธูปได้413เลขออก31ล่าง ถือว่าปู่กับย่าเมตตาให้โชค ตรงๆปังๆเลยค่ะ แล้วก็งวดนี้เราก็จะมาขอโชคขอลาภกับปู่ย่ากันใหม่ค่ะงวดวันที่ 16 กันยายน 68 เนาะ
ครับ
ค่ะ เลขธูปได้31แต่วันนั้นเรามาเจอรถกระบะจอดอยู่ แล้วเขยอีสานใต้ก็บอกว่าถ้ารถคันนี้จอดอยู่เลขจะออกเกี่ยวกับทะเบียนรถตลอด ทะเบียนรถก็คือ1546 เลขก็ออก56มันจะอยู่ในทะเบียนรถนี้ตลอด
ใช่
รอบก่อนนู้นก็ออก46รอบเมื่อกี้ออก 56
ใช่ จำได้ไหมวันนั้นอ่ะออกเลขราว3ตัว
ใช่ค่ะรถเลขรถเลยเนาะ
ใช่
ค่ะก็
ทะเบียนรถ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ เมื่อกี้ตั้งกล้องยังไม่ได้กด
ครับ ปู่กับย่าทักอีกแล้ว
แล้วกล้องมันก็กดเองค่ะ
ใช่
คือเขยอีสานใต้ตั้งกล้องแล้วยังไม่ได้ กดเนาะ
ครับ
ไม่รู้ใครกดมันกดได้เองค่ะแล้วก็ถ่ายไปคำแก้วก็เลยไม่เอาเนาะค่ะก็เลย
ครับ ใช่
เอาตรงนั้นทิ้งไปเราก็เลยกดถ่ายกันใหม่ค่ะ
ครับอันนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเนาะ
ค่ะเป็นอย่างนี้หลายรอบมากๆค่ะ
ครับ ใช่
รอบที่ผ่านมาก็คำแก้วกำลังจุดธูปกำลังอธิษฐานขอ ก็มีกิ่งไม้หักใส่หลังคาศาล
ครับ
เสียงดังมากๆค่ะ วันนี้ก็ศาลก็ กิ่งไม้ใบหญ้าเยอะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนกับเมื่อเช้าฝนตกแรงมากลมแรงด้วยค่ะตอนนี้ก็ยังปรอยๆอยู่
ครับ
คำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็เตรียมของกันไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานเนาะฝนตกก็คิดอยู่ว่าจะมาได้ไหมฝนตกบังเอิญ ฝนก็หยุดให้นิดนึงเนาะค่ะวันนี้เราก็มาขอโชคขอลาภกันค่ะว่าปู่กับย่าจะเมตตาให้เลขตัวไหนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอรับชม คลิป ที่ครับแก้วขอโชคจากปู่กับย่าด้วยกันเนาะครับครับโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ น้ำหก <laughs> นะเปิดยากอีกแล้ว443สาธุ สาธุ สาธุ ปู่กับย่าจำปานวงคะวันนี้คำแก้วเขยอีสานใต้แล้วก็ FC ช่องเขยอีสานใต้มาไหว้ปู่กับย่าเช่นเคยค่ะ เพื่อขอโชคขอลาภจากปู่กับย่าในงวดวันที่ 16 กันยายน 68 งวดที่ผ่านมาปู่กับย่าก็เมตตาให้โชคตรงๆปังๆเนาะค่ะ ก็คือให้เลข 31 แล้วเลขก็ออก 31 จริงๆ วันนี้ก็มา เอาข้าวปลาอาหารเนาะค่ะมาเซ่นไหว้ปู่กับย่าแล้วก็มาขอโชคงวดใหม่ ขอให้ปู่กับย่าเมตตา FC ช่องเขยอีสานใต้คำแก้วตรงๆปังๆอีกค่ะ ขอให้เลขออกตรงๆเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1งวด 16 กันยายน 68 ไม่ว่าจะเป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1หรือว่าเลข2ตัวล่างก็ขอให้ออกตรงๆปังๆค่ะขอให้ปู่เมตตาอีกนะคะสาธุสาธุสาธุ สาธุค่ะปู่กับย่าคะ เลขธูปดอกนี้ที่จะจุดในวันนี้ขอให้ตัวเลขออกมาตรงๆปังๆค่ะให้เป็นเลขที่ถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1หรือไม่ก็เลข2ตัวล่างเนาะค่ะ ให้ปู่กับย่าเมตตาคำแก้วแล้วก็ FC เช่นเคยนะคะสาธุค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปค่ะจากปู่กับย่าจำปานวงเนาะค่ะ ส่วนเลขฝาก็443 ค่ะ43ก็เป็นเลขที่คิดจะซื้ออยู่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยววันที่23กันยานี้เนาะคำแก้วก็จะอายุครบ43พอดีก็จะซื้อกันไว้อยู่ค่ะ ค่ะเผื่อมันมาเลขอายุเนาะค่ะ
เดือนนี้ตรงกับวันเกิดคำแก้ว
ค่ะเดือน ค่ะเป็นเดือนเกิดพอดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันที่23แล้วก็อายุ43
ค่ะ ค่ะ แต่เลข23ก็น่าจะอั้นเนาะมันเป็นเลขนายกเนาะค่ะ23 32ค่ะตัวกลับเนาะมันก็น่าจะอั้น เดี๋ยวรอรุ่นเลขธูปกันค่ะ มาดูเลขธูปค่ะจากศาลปู่ตาจำปานวง เลขธูปตัวแรกค่ะเลข0เลข0ชัดเจนมากเลยค่ะเลข0มาตัวแรก ส่วนเลขฝานั่นก็ชัดเจนค่ะ4 4 3เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2ตัวที่3กันค่ะ เลขธูปตัวที่2มาแล้วค่ะ เลข7ค่ะ07ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ค่ะว่าจะเป็นเลขตัวไหนค่ะ เลขธูปมาแล้วค่ะเลขธูปตัวที่3ค่ะ ที่ขอจากปู่ย่าจำปานวงแห่งนี้ค่ะ มาดูพร้อมๆกันค่ะว่าปู่กับย่าให้เลขตัวไหนในงวดนี้ค่ะ16 กันยายน 68เลขที่ได้ในวันนี้ค่ะ075ค่ะ เลขที่ได้ในวันนี้คือ075เลขฝาก็443ค่ะชัดเจนค่ะ075หรือว่า570ค่ะถ้าดูจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะ แล้วก็เลข7ตรงกลางก็ท่านผู้ชมอย่าลืมกันเลข1ด้วยค่ะ อาจจะเป็น075หรือ015ก็ได้ค่ะ ตัวเลขก็ชัดเจนมากค่ะ สาธุค่ะปู่กับย่าคะ075 015หรือว่า443หรือว่า423ในงวด16กันยายน68นี้ขอให้ออกตรงๆปังๆค่ะ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16กันยายน68ขอให้ปู่เมตตา ให้ออกตรงๆอีกเช่นเคยค่ะ ได้มาแล้ว5งวดค่ะงวดนี้ขอเป็นงวดที่6ค่ะปู่กับย่าคะ สาธุค่ะ ค่ะปู่กับย่าก็เมตตาให้ตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเลขธูป075ก็อย่าลืม015เนาะเลข7กับเลข1มันก็คล้ายกันอยู่ค่ะ ก็ตัดเล่นเป็น07 05หรือ1575ประมาณนี้ค่ะแล้วก็เลขฝาก็ 443 เลข 4 มี 2 ตัวก็ 423 ด้วยค่ะ ในงวดนี้ก็ถือว่าได้ตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาธุค่ะ ปู่กับย่า ขอให้เลขออกตรงๆปังๆ ขอให้ท่านผู้ชมที่มารับชมช่องเขยอีสานใต้ และนำตัวเลขของศาลปู่ตาจำปานวงแห่งนี้ไปซื้อ ขอให้ถูกหวยรวยเงินงวด 16 กันยายน 68 นี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็มีโชคมีลาภค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ